สวัสดีทุกคนนะฮะวันนี้เรามาเล่นเกม Red Dead Online นะฮะ แหม ผมเคยเล่นมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับแต่อันนี้ผมก็งงว่าผมเข้ามาเล่นได้ยังไงนะฮะ ผมไม่ได้สมัคร Play Plus หรืออะไรเลยสักอย่างแต่ก็จะเล่นได้นะฮะ ผมก็อยากรู้ว่าจะเป็นยังไงนะฮะเราเป็นไอ้หนุ่มชาวไร่ที่หน้าตา หน้าตาเหมือนไอ้ปลวกตัวหนึ่งมากเลยนะฮะ ผมขอดูผู้เล่นออนไลน์หน่อย ผู้เล่นออนไลน์ประมาณโอ้โห น้อยมาก นะฮะ มาเลยนะหาคนกัน เพราะความจริงๆแล้วผมตั้งใจจะมาเล่น แบบธรรมดานะแต่จู่ๆ เดี๋ยวเป็นไงก็ไม่รู้นะเราไปประจนภัยกันหน่อย มันก็เป็นความคล้ายกันแหละนะทุกอย่างก็เหมือนกันหมด ต่างกันตรงไหนก็ไม่รู้แต่เสียงเราแปลกนะ <laughs> ยอมรับยอมรับตรงนี้ ถ้าถือปืนก็คล้ายๆกันนะ ผมแอบบุกรุกเข้าบ้านคนอื่นจะมีใครมาด่าผมไหมเนี่ย นี่นี่นี่แอบบุกแอบบุก ผมขอเวลานอกสักครู่นะฮะทุกคน ผมว่ากลับไปเหมือนเดิมดีกว่า แล้วผมก็จะลอง ผมงงมากวันนี้ นะว่าผมเข้าเล่นออนไลน์ได้ยังไงว่าว่า Red Dead Online เนี่ยผมเข้าไปได้ยังไง เอาจริงๆนะผมก็ไม่ได้แบบปลาบปลื้มอะไรมันมากหรอกก็ คือไม่เจอใครเลยอ่ะคือแบบมันกว้างมาก แล้วผู้เล่นเนี่ยมันก็โคตรน้อย ลองนึกดูนะ ถ้าผมไปจอยกับใครกับ คนที่มีแค่ไม่เกิน ยี่สิบคนเนี่ย มันจะหนุกอะไร มันต้องพันคนแบบอย่างเงี้ย จะได้แบบ โอ้โห เจอง่ายๆหน่อยนะฮะ คือแมปเนี่ย มันกว้างมโหฬารมาก นี่ก็ไม่ได้เล่นออนมาเป็นธรรมดาอีกครั้งนะ หน่อน้ำอันตรายแล้ว งง ฟรีลอมกันแล้ว continue journey wherever you live แล้วถ้าเป็น blood money ขอลอง blood money หน่อย ผมจะลองดูว่าผมจะเล่น ไหนๆมันก็เข้าได้ทุกอันแล้วมันฟรีลอมหมดวันนี้ หรือเปล่าวะ ผมไม่รู้ ผมก็ลองไปลองมานะผมว่า Blood Money คนจะเล่นเยอะนะ Blood Money อ่ะ ผมเรียกว่าเงินเลือดเงินเลือด อยากรู้ไงฮะว่ามันจะเป็นยังไงนะเงินเลือดเนี่ย เงินเลือด วันนี้คลิปอาจจะไม่ค่อยยาวมากนะทุกคนมานะ น่าดาวน์โหลดแห่งแปดสิบวิที่แสนยาวนานนี้มัน น่าปกตินะ ผมจะไม่เปลี่ยนอะไรแล้วถ้าเกิดว่ามันเล่นได้อะผมจะไม่เปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกแล้วนะฮะผมก็จะเล่นอันนี้ไปเลย ผมว่าตัวเกมมันต้องมีพลังงานบางอย่างให้นะที่เราไม่สามารถล่วงรู้ได้นะครับผมก็เลยงงเลย เกมนี้ต้องมีพลังงานบางอย่างพิเศษแน่ๆ โอ้โห ออนไลน์นี่นี่มันหาเซิร์ฟโคตรนานอะ จริงนะมันโคตรนานเลยว่ะ ผมว่าคงไม่มีใครเล่นเกมนี้กันเท่าไหร่แล้วฮะ ตัวเกมก็ได้ขายเป็นล้านล้านชุดก็ได้มากกว่าหนึ่งล้านชุดนะ ผมว่าถ้าเกิดว่าเราเข้าไปในเกม จี ที เอ ผมว่าคงหาได้ง่ายกว่านี้เซิร์ฟเวอร์เนี่ย ผมนั่งรอมาเกินนาทีกว่าแล้วอ่ะ ผมกดออกก็ไม่ได้ตัวนี้มันโหลดอยู่ มันทำออกมาไม่ค่อยดีนะตรงเนี้ย ดีนะเว้ย นี่มันนานไปป่ะ นี่ผมใช้ เอส เอส ดี แล้วนะ Play ห้าแล้วเว้ย ไม่ใช่ Play โฟร์ ถ้าเป็น Play โฟร์ ผมจะไม่ด่าอะไรเลย อันนี้มัน PlayStation ห้า นะเว้ย แล้วก็ใช้ เอส เอส ดี แล้วนะ มันแก้ไขไม่ได้เลยวะ ผมจะออกเกมแล้วเข้ามานะทุกคน คลิปนี้ เฮ้ย